มาจ้า พี่น้อง มาทานข้าวด้วยกัน ใครจะมาทานข้าวด้วยกันกับเรา น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มกับหยังล่ะพี่น้อง <coughs> ปลาส้ม โอ้ยเนาะ แม้แต่ปลาส้มยังลืมชื่อ แม้แต่ปลาส้มยังลืมชื่อ เป็นไปได้ยังไง น้ำพริกหนุ่มก็คือตำพริก ใส่พริกหยวก ใส่กับหอมกระเทียมเฮานี่แหละพี่น้อง มันก็จะออกเนื้อเยอะๆหน่อย เหมือนมะเขือ เหมือนมะเขือยาว ขนาดเดียวกัน เราชอบปลาร้า เราก็เอาปลาร้าใส่ อร่อยมาก แซ่บๆ มาเด้อ ทุกท่าน ทุกท่าน นี่ก็คือไข่ต้มเรา ไข่ต้ม แล้วก็ปลาส้ม ปลาส้ม ของแท้ ของแท้ พี่น้อง ของแท้ ให้น้องข้าวหอม ข้าวหอมเขาชอบปลาส้มนะ เมื่อเช้าเนี่ยเราไปซื้อปลาส้ม คือให้หลานเป็นคนซื้อเลย แล้วแต่เลย ถ้าเขาอยากกินอะไรให้เขาซื้อเอา เขาจะได้กินข้าวเยอะๆ แล้วเขาก็กินข้าวได้เยอะจริงๆ เนาะ อันนี้ปลาร้าด้วยนะ เพิ่นมักเนาะ เขาก็กินนำเพิ่นได้ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เนาะ แต่เราไม่รู้จะเลือกอะไรให้หลานกิน เขาก็เลยไปซื้อเอง เขาก็ซื้อปลาส้มมาให้เรากินด้วย ช้อนส้อมอยู่ไหนอะ ช้อนส้อมก็ซื้อแล้วซื้ออีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 เราไม่ได้ไปหาที่ครัวเนาะ เอาง่ายๆไปก่อน ตั้งคลิปอยู่ ครัวอยู่อีกหลังนึง อยู่หลังบ้านมันไกล ความแซ่บ ไฮไลท์มันอยู่ที่ไข่ต้มอะ ไข่ต้มมันต้องกินกับแจ่ว มันก็จะแซ่บ นี่ความแซ่บมันอยู่ที่ ปลาร้าพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มก็ไม่ได้ใส่ปลาร้านะแต่ยังหอมชอบปลาร้าก็ปลาร้ามาใส่นะ แล้วก็กินกับปลาส้ม ตอนแรกเราซื้อหนังมา ว่าจะทำส้มหมูแต่บังเอิญเรา ใช้หมูหมดละ <laughs> ต้องหาซื้อหมูมาใหม่เนาะ อันนี้ก็คือ เมล็ดฟักทอง พอดีว่าจะเอาไปปลูกจะโทรไปบอกเพื่อนสาวว่าไปตลาดอยู่บอก เพิ่นได้ว่า บ่ได้ไปว่าซั่นมาตื่นเช้าเพิ่นมาเพิ่นเอามาให้ว่าเอาเห็นเขาเจ้าควัด ออกจากในเขาเลยขอเขาเจ้ามาว่าซั่น ว่าเจ้าจะเอานวลมันบ่ เธอจะเอานวลมันบ่บ่เขาสิเอาแต่ในมัน มันก็เลยสิเอา มาให้ไปบานไปตากแดดก่อน ตากแดดแล้วค่อยเอาไปปลูกเนาะน่าประมาณสัก3 วันเนี่ยก็ น่าจะได้อยู่ แบบว่าวันนี้ไม่ค่อยแดดแรงกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเข้าไปรดน้ำผักอยู่บ้านลูก แล้วกินข้าวกินปลาไปก่อนเนาะ ให้อิ่มท้องไปก่อนแหละ เดี๋ยวก็จะไปเปลืองข้าวผัดเขาอีก <laughs> เขาสั่งข้าวผัดอีกมันก็จะแพงแล้วข้าวผัด กล่องละ50 บาท กินอิ่มแล้วเขาก็สิ ตามด้วยขนม ขนม ก็ซื้อมาประจำ ไว้ที่มาไว้กินกับโอวัลติน ที่ละกระปุกกระปุกกระปุกสิละบ่ซื้อหลายดอกมันกินบ่ทัน มันสิได้เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ไปนำ เดี๋ยวส่งโอวัลตินใหม่ เนาะ กาแฟ กาแฟกินโอวัลตินกาแฟผสมกันนิดหน่อย แล้ววันนี้เราจะกินข้าวกับปลาส้มอร่อยอร่อยแซ่บๆกัน ระวังกลางมันนะพี่น้องผสมเนี่ยอยากกับน้ำกลาง แล้วเรากินข้าวอิ่มเราจะไปรดน้ำผัก ไข่ขาว ไข่ขาวมันก็มีประโยชน์นะ กินเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง ไข่ต้ม ไข่ต้มน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ปลาส้ม ตบท้ายด้วยขนม <laughs> เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดฟักทองไปหว่าน ตากแดดแล้วก็หว่าน หว่านไว้นำหมู่นั่นล่ะ ถ้าว่ามันแห้งเราก็ฝังลงดินเลย นอกจากนั้นล่ะ ย้านนกไปกินก่อน ถ้าอยู่บ้านเรานกพิราบเยอะมาก ตากไว้ได้ พวกพิราบหลาย ระวังตะกาง มันค่อยกินข้าวเหนียวหรอกพี่น้อง มันเจ็บเหงือก มันจะข้าวเจ้า กินข้าวเหนียวเยอะไม่ได้ เจ็บเหงือก กินปลา มันจะได้มีแคลเซียม ปลาส้มทอด ข้าวหอมแล้วก็มักปลาส้ม มันก็จะออกรสชาติดีนิดหน่อย น่าจะมีไข่ต้มอีกนะ ล้างแล้วเด้อพี่น้อง นี่เราล้างแล้ว ผ่าครึ่งเลยเด้อ ผ่าครึ่งเลย เวลาเรากินไข่เราไม่ต้องไปปอกยาก จับผ่าครึ่งโป๊ะเลย ไม่เสียเวลา เขาผ่าครึ่งเลย แล้วก็ช้อนควัดกินแบบนี้เลยเนาะ ไม่ต้องปอกไข่ กินแบบนี้ง่ายๆ โอ้โห เต็มจานเลย ดูสิคะ นี่ ต้มไข่ พี่น้องมากินข้าวนำกัน กินไข่ต้ม ปลาส้ม แซ่บๆ นำกัน อร่อยมากเลยพี่น้อง ของดีอีสาน ปลาส้ม ไข่ต้ม ปลาร้าน้ำพริกหนุ่ม เข้ากัน เป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้ว ตบท้ายด้วยขนมหวาน ขอขอบคุณทุกการรับชมด้วย สวัสดีจ้า